สบายดีเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิมปากเซคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สาวพิมกะมาถ่ายบรรยากาศการที่จะเดินทางขึ้นไปทำงาน แล้วกะหม่องซื้อตั๋วรถของสาวพิมปากเซเนาะจ้า พิมกะสิมาเว้าถึงความสะดวกสบายเนาะในคลิปนี้ กะคือเป็นรถอุบลราชธานีปากเซเนาะจ้า ที่มาฮับเอาโดยสารเนาะถึงลาวเลยเนาะจ้า พิมกะเพิ่งมาเห็นเนาะเป็นครั้งแรกเนาะ คือมาเห็นความสะดวกสบายของคนลาวเฮาเนาะ ที่รถเมืองไทยเนาะ อยู่อุบลราชธานีมาฮับเอาโดยสารฮอดคิวรถ หรือว่าฮอดหม่องรถเลยเนาะจ้า กะเป็นโดยสารเนาะ ระหว่างประเทศไทยกับลาวเนาะจ้า ตอนนี้รถของอุบลราชธานีกับปากเซกะออกไปแล้วเนาะ คันหนึ่งเนาะจ้า กะสิเป็นรถกรุงเทพปากเซเนาะ ตัวนี้กะเป็นรถลาวเนาะจ้า คันนี้กะแม่นรถลาวโดยเฉพาะเนาะ คันก่อนนี่สิแม่นรถของคนไทยเนาะจ้า เป็นมื้อที่พิมกะสิได้อำลาพาจากลูกเนาะจ้า แล้วกะพ่อแม่เนาะที่มาส่งอาวอาเนาะ เป็นคลิปที่แบบพิมกะกั้นน้ำตาบ่อยู่เนาะในคลิปนี้เนาะจ้า แต่พิมกะบ่ได้ถ่ายให้พี่ๆทุกคนเบิ่งเนาะ คือเป็นแบบเฮาต้องไปสู้งานต่อเนาะจ้า แล้วกะบอกบ่ถืกเนาะ กะคือลูกชายกะสิมาหอมแก้มแม่ก็แก้มพ่อเนาะจ้า กะเป็นคลิปที่แบบพิมพากย์เอากะแบบมีน้ำตาเนาะจ้า พี่ๆทุกคนเนาะ นี่กะคือสิขึ้นรถแล้วเนาะจ้า พี่ๆทุกคนเนาะ กะเป็นบรรยากาศเนาะ พิมเองกะลามาบ้าน 15 มื้อเนาะจ้า นี่กะบรรยากาศในรถเนาะจ้า พี่ๆทุกคนเนาะ คนหลายเนาะ คนเต็มเนาะจ้า กะเป็นเต็มทุกมื้อเนาะ เพราะว่าคนลาวเฮากะขึ้นไปทำงานอยู่เมืองไทยหลายเนาะจ้า แล้วกะมาชมบรรยากาศถนนหนทาง
จ้า คลิปนี้สาวพิมปากเซกะสิพาพี่ๆทุกคนมาชมถนนของนครปากเซต่อเลยเนาะจ้า กะตอนนี้พิมกะขึ้นรถกับแฟนพิมเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า กะสิเห็นบ่ชัดแน่เนาะ เพราะว่าพิมนั่งข้างหน้าเนาะ กะสิมีโตหนังสือเนาะจ้า บ่เห็นถนนชัดปานใด กะขอโทษขออภัยเด้อจ้า นี่กะเป็นจุดของนครปากเซเนาะ จุดใจนครปากเซก็ว่าได้เนาะจ้า ที่พี่ทุกคนแนมเห็นก็คือสิเป็นตลาดดาวเรืองเนาะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นโรงแรมเนาะจ้า ตอนนี้ລົດเพิ่นกะสิแวะเอาคนอยู่ข้างทางอีกเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ เนื่องจากมีคนขอขึ้นรถอยู่ข้างทางเนาะ แล้วพิมกะสิพาไปชมจุดนักฮ้องอินแต่งเนาะ ที่กระโดดขัวข้ามแม่น้ำของ กะสิเป็นขัวที่พี่ๆแนมเห็นอยู่ข้างหน้าเนาะจ้ะ แล้วพิมกะสิไปถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันเนาะ ตอนนี้เป็นรถจอดเอาคนอยู่เนาะจ้ะ คนกะขึ้นมาทำงานเมืองไทยเนาะ กะหลายเนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ เต็มรถเนาะ จนบ่มีหม่องนั่งเนาะจ้ะ คนขึ้นหลายขนาดเนาะ คือพิมต้องซื้อตั๋วล่วงหน้ามื้อหนึ่งเนาะจ้ะ ถ้าบ่ซื้อไว้กะบ่มีหม่องนั่งหรือว่ารถเต็มเนาะ พิมต้องมาซื้อไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่บ้านเฮากะคือเว้าเนาะ บ่มีแนวเฮ็ดแนวหา พิมกะต้องกัดฟันขึ้นไปสู้งานต่อเนาะ พิมเองกะมีน้องเนาะ พิมกะต้องทำงานนำเนาะ กะจักสิเป็นแนวใดเนาะ กะบ่ฮู้เนาะ พิมกะพาลูกในท้องไปสู้งานต่อเนาะจ้ะ กะคือสิไปเกิดอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ คลิปนี้กะคือสิพาพี่ๆทุกคนมาชมถนนหนทาง และกะมาชมขัวข้ามแม่น้ำของเนาะ จุดที่นักฮ้องอินแต่งกระโดดลงไปนี่คือสิจุดแถวนี้เนาะจ้ะพี่ๆทุกคนเนาะ พิมกะขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวของนักฮ้องเนาะ และกะมีผู้ชายคนหนึ่งอีกกระโดดลงไปอีกเนาะ กะคือภายในเดือนเดียว สิเข้า 2 เดือนเนาะ กะมีคนกระโดดสะพานไปสองคนเนาะจ้ะ กะมีนักฮ้องอินแต่งกับน้องผู้ชายคนหนึ่งเนาะจ้ะ ที่พิมเคยเฮ็ดคลิปลงไปเนาะ นี่ก็เป็นขัวข้ามแม่น้ำของเนาะจ้ะ พาพี่ๆทุกคนมาชมบรรยากาศเนาะ ถ้ามีโอกาสพิมกะสิขึ้นไปภูที่ทุกคนเห็นน่ะเนาะ สิมีวัดอยู่เทิงอะเนาะจ้ะ มีพระองค์ใหญ่เนาะ ถ้าพิมมีโอกาสกลับมาบ้านรอบหน้าเนาะ พิมกะสิมาถ่ายจุดชมวิวเนาะ กะขึ้นไปเทิงอะเนาะ กะสิเป็นเห็นจุดข้างล่างที่สวยงามเนาะ กะเป็นวิวที่สวยงามเนาะ เนื่องจากพิมมากะเฮ็ดธุระเนาะ พิมกะบ่ได้ไปทางใดแน่เนาะ กะเลยบ่ได้ไปถ่ายคลิปมาฝากพี่ๆทุกคนเนาะ และมีโอกาสหน้าพิมกะสิมาถ่ายคลิปให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันเนาะ นี่ก็เป็นจุดที่สิฮอดฝั่งบ้านโพนทองเนาะ
สิฮอดสุดขัวแล้วเนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ พิมเองกะสิขึ้นไปทำงานกะคิดฮอดลูกเนาะ คิดฮอดพ่อแม่ คิดฮอดเฮือนซานเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องตัดสินใจไปเนาะ เพราะว่าพิมกะบอกบ่ถูกเนาะจ้า ถามว่าพิมอยากอยู่บ้านบ่ ก็อยากอยู่นำลูกเนาะจ้า ก็อยากอยู่ แต่ว่าพิมเองถ้าอยู่แล้วเฮาบ่ทันมีทุนมีฮอนเนาะ ก็ต้องขึ้นไปหาเก็บเงินอีกหน่อยหนึ่งก่อนเนาะจ้า นี่ก็คือสิเป็นหม่องเพิ่นเก็บค่าทางเนาะ พิมกะมาในรอบนี้กะรู้สึกว่าถนนหนทางของบ้านพิมเองกะเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ เนื่องจากว่าพิมกะบ่ได้มาตั้ง 3 ปีเนาะ พอมาเห็นการพัฒนาของบ้านตัวเองกะรู้สึกดีใจเนาะ รู้สึกดีใจภูมิใจเนาะ ที่เฮากะได้มาอยู่จุดนี้เนาะ กะถนนหนทางกะเริ่มโอเคเนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ แต่ก่อนกะสิบ่เป็นแนวนี้เนาะ ตอนที่พิมขึ้นมาทำงานตอนรอบนั้นบ่ทันได้เป็นถนนแนวนี้เนาะจ้ะ จ้า ตอนนี้พิมกะมาฮอดช่องเม็กเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า เนื่องจากพิมออกรถมาจากบ้านเนาะ 3 โมงครึ่งเนาะ กะมาจ้ำบัตร ปั๊มบัตร ปั๊มเบอร์ กะมาฮอดช่องเม็กกะพอดีมืดเนาะจ้ะ นี่กะเป็นบรรยากาศตอน 6 โมงครึ่งเนาะ 6 โมงจ้ะ รถนี่กะเป็นรถกรุงเทพฯ ปากเซเนาะจ้ะ มีสองคันเนาะที่มาถ้าเนาะ เพิ่นกะถ้าให้คนไปเข้าห้องน้ำเนาะ ถ้าคนปั๊มบัตรให้แล้ว ถ้าคนไปซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ สิเป็นรถกรุงเทพฯ ปากเซสองคันรถเด้อจ้ะ คนขึ้นมาทำงานหลายเนาะจ้า ก็สำหรับคลิปนี้สาวพิมปากเซกะสิขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อจ้า ก็ขอบคุณทุกกำลัง